อ่าอ่า
เอา
หงายเออพลิกมือโอ้โห
หงายท้องจับหงายท้องเสร็จแล้ว
อ่า
ลงฮะ
โป๊ะเข้าไปโป๊ะเข้าไปโป๊ะเข้าไป
โป๊ะโป๊ะ
เอาคืนไหม
เอาคืนด้วยเอาแล้วเออ
เอาคืนไหม อีกท่าเดียวขอเป็นท่านอนคว่ำ
อีกอีกท่าหนึ่งครับ เอา
อ่าถ้านอนคว่ำ
ท่านอนคว่ำครับ
ถ้าถ้าเราชำนาญแล้วเราสามารถบังคับให้คนร้ายนอนคว่ำนอนหงายก็ได้
น้องน้อง
ครับ
โดยที่ใจเราสั่งเขาได้เลยเขาทำตามทันทีเลยครับเอาดูอีกทีครับ
อ๋อ
น้องข้าวปุ้นกับน้องอองลีไปรอผู้ปกครองที่รถเลยนะครับ
ครับ
น้องข้าวปุ้นกับน้องอองลีครับ
อ่ะ เดี๋ยวฮะ
จับ
เดี๋ยวดังดันด้านบนเวทีฮะ
จับมือไว้หยุดหมุน เอา
อ่ะ
ดูดีครับ
นะครับ
ครับ
ผมจะจับมือเดียวกันคือมือซ้ายเขา
ครับ
ถ้าผมไปทางนี้เขานอนหงาย
ใช่แล้วฮะ
ถ้าผมไปทางนี้เขาจะนอนคว่ำทันทีครับดูทีครับจับเหมือนเดิมครับจับเหมือนเดิม
อ๋อครับ ครับผมจับเหมือนเดิม
จับเหมือนเดิม
ดันเข้าไป
จับ
อ๋อ
จับไปทางขวานอนหงาย
นอนคว่ำอยู่ทางนี้
นี่
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยนะครับ
นี่นอนคว่ำแล้วนอนหงาย
เมียตัวมือด้วยครับ
อ๋อถ้าพลิกออกถ้าพลิกออกจังทุบ
คราวนี้ของจริงกว่านี้คือมันจะมาข้างหลังถูกไหม
เออ
มันไม่มาข้างหน้ามาข้างหน้าพอเห็นมาข้างหลังทำไงอ่าอันตรายมาข้างหลังดูครับ
ครับเอาเอามาฮะเอาแล้วสู้ไม่ได้แล้ว
ดูวิธีการครับอันดับแรก
ครับวิธีการเอาไม้จ่อปากฮะ
วิธีการแรกครับใช้แขนกระแทกไปแบบที่ยืนอยู่ครับเริ่มต้นให้รวมก่อนเห็นไหม
เออ
อ่า หักข้อศอกอ่า
อ่าเอามามาครับ ตอนนี้เราหายใจได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่รัดคอแล้วเรามันมันอยู่ในอ้อมกอดพวกเราแล้วตอนนี้นะเชือกนะ
ใช่ฮะ
ต่อไปเปลี่ยนการตรงนี้มาจับที่แขนเขานะจับแขนข้างเดียวนะครับระหว่างนี้ให้เขานั่งเต็มๆเลยครับเขาจะได้รู้ว่านั่งเต็มเป็นยังไง
นั่งแต่เต็มจะหนักฮะ
ดูว่าผู้หญิงนี่กระเด้งเก่งอยู่แล้วนะครับดูการกระเด้งของผู้หญิงครับกระเด้งปั๊บ
อ่ะ เออ
อ่า
โอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กุมภาอีกครั้งครับโอ้โหสุดยอดมากเลยเจ้าหน้าที่โอ้โห
แม่ พลาดไปนิดเดียวไม่งั้นนี่นี่จากตรงนี้เลยเหรอ
เออเออแจ็คกี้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 โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ นี่นี่ นี่เออเออเออ
ฮึบ ฮึบโอ้โห
นี่ เออเออ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
ลำโพงเราหลายหมื่นนะครับใจเย็นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
มีการกลับตัวด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ ฮึบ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 
และชึบโอ้
โอ้โห
ยนอกจากเป็นทีมชาติแล้วยังเป็นคนบ้ายอยไงเนี่ยต้องปรบมือให้ด้วย
เฮ้ย
เอ้ยไอ้
โอ้ ย
เอาไม่ยอมไม่ยอมเอา
สุดยอดไม่ยอม ไม่ยอม
เอาเอา
โอ้โห ฮึบ
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ย อ่านี่คือล้อเดียวด้วยเอามา
โอ้
เฮ้ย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 ไม่ลงดีกว่า
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้โห โอ้โห
เอา ทำแล้ว เด็กๆถอยนิดนึงนะลูกเด็กๆถอยนิดนึงนะคะเอ้
เฮ้ยซึบโอ้
ย
ย
โอ้
หวาดเสียว
ย
หวาดเสียว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกอย่างนิ่งหมดครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ย เอา
เอ้ยของแก้วของแก้ว
โอ้ย
บอยทำอะไรบอยทำอะไรครับบอย
เขาเขาเขาทรงตัวเขาทรงตัว
โอ้โห
เขาทรงตัวแต่กี้ทรงตัวดังกิ๊ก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 เลย
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้
เออ
ไม่นะไม่นะบอยไม่นะไม่นะ
เออ นี่นี่กำลังจะจะ
ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคราวที่แล้วคราวที่แล้วเขาทำได้ป่ะเนี่ยเฮ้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 ย
เรียกรถ
ยัง
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยฮึบฮึบ
นี่ไงนี่ไง
ฮึบ
หนึ่ง
หนึ่ง
นับมาหนึ่งสองสามเฮ้ย ต้องถามน้องเขาว่าเขาเคยผ่านเดี๋ยวมาหรือยัง
เขาบอกว่า
เมื่อกี้มันนอนเฉยมากนะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบอยบอยใจเย็นบอย
เอ อ
เอ้า
ใจเย็นเย
เอาเฮ้ย็
น
นี่นี่มันดันกันเห็นเห็นเลย
เฮ้ย แล้วมันก็ยิ้มด้วย
โอ้โห
เฮ้ยนี่เราเลือกผิดคนหรือเปล่าวะ
ถูกแล้ว
โอ้โหเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ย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 
ยังยังจะเข้าไปใกล้อีก
เฮ้ยบอยทำอะไรบอยทำอะไร
เอ้ ย
บอยทำอะไรมิดชิดใจ
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบฮึบเฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห ฮึบโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮึบไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบไป
และ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบไปโอ้ย
เอ้ยเอ้ ย
โอ้
เอ้
เฮอริเคนเฮอ
ย
ร้อยแปดสิบองศา
ริเคน โอ้โหเฮอริเคนครับ
เดินเข้าไป ถึงเวลาแล้วถึงเวลาการหมุนตัว ช้าช้าวืบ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 
โอ้โห
วืบอยู่ดูเป็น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 ไงห้า
สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห นี่ขนาดไม่ธรรมดาครับ โอ้โห
นี่มีล้อเดียวก็ไปไหนได้สบายเลย
สุดยอดจริงๆ ปรบมือให้เลย